When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน 14 ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปพบกับนางเอกคนนี้กันค่ะ จากนางเอก MV 14 อีกครั้งของพี่เสกโลโซ ปัจจุบันดังเป็นพลุแตก ขึ้นแท่นซุปตาดังไปเรียบร้อยค่ะ
But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again.
มีแววความสวยเด่นตั้งแต่เด็กเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกคนดังใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ค่ะ ปัจจุบันโลดแล่นอยู่ในวงการมานานนับ 10 ปีค่ะ แถมยังขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการค่ะ มีละคร ถ่ายแบบพรีเซนเตอร์เข้ามารุมจีบไม่เคยหยุด เรียกได้ว่าฮอตประหลอดแตกสุดๆค่ะ โดยในครั้งหนึ่งค่ะสาวใบเฟิร์นเล่าว่าเข้ามาวงการได้อย่างไร เพราะตอนเด็กๆเคยเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลา เคยได้รับเหรียญรางวัลหลายครั้ง ด้วยความที่เป็นนักกีฬาทำให้ได้พบกับทีมงานโมเดลลิ่งที่กำลังค้นหานักแสดงเด็กหน้าใหม่ที่สนามซ้อมกีฬา และถูกชักชวนให้มาถ่ายแบบกับรองเท้านักเรียนหญิงป๊อปทีนค่ะ ตอนนั้นใบเฟิร์นเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ 6 เองค่ะ
Share it with you. Walking through all the dust,
และเธอยังบอกอีกว่าผลงานแรกของเธอ การได้เป็นนางเอก MV วัยเด็ก ประกบคู่กับไมเคิลศิริชับหรือไมเคิลฮอร์โมนในเพลง 14 อีกครั้งของพี่เสกโลโซนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่ามีใครจำสาวใบเฟิร์นได้กันบ้างหรือเปล่า ลองย้อนกลับไปชม MV เพลง 14 อีกครั้งได้เลยค่ะ
Amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy. My heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so. Crazy, crazy, crazy.
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you.